วันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏ พระราชทานภัตตาหารเพล ถวายแด่พระภิกษุสามเณร วัดสามพระยาจำนวน 80 รูป